สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man ภาคที่สองตอนที่สี่หรือว่าตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองนะครับผมโดยในตอนนี้นะครับเราก็จะได้เห็นการล่าปีศาจของน้องแว่นยูโกะกับมิทากะกันแล้วนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าอย่างกาวนะครับการล่าปีศาจของสองคนนี้โดยเปิดตอนมาในตอนนี้ก็จะต่อมาจากตอนที่แล้วเลยนะครับหลังจากที่ตัวยูโกะเนี่ยได้เอารองเท้าไปให้กับมิทากะนะครับเพราะว่ามิทากะเนี่ยวิ่งเท้าเปล่าออกไปจากโรงเรียนนะครับเพราะว่าโดนเพื่อนแกล้งเนาะวันนี้ก็ตัดมาวันรุ่งขึ้นนะครับมิทากะเนี่ยก็ได้เอารองเท้าที่ยืมยูโกะมาเนี่ยมาคืนนะครับผมยูโกะเนี่ยก็ได้บอกว่าเอ้ยเนี่ยบอกฉันให้แล้วไงไม่ต้องมาคืนฉันหรอกอะไรแบบนี้เราเนี่ยจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากๆแล้วนะครับเป็นเหมือนแบบเพื่อนซีคนแรกของมิทากะเลยนะน้องแว่นยูโกะของเราเนี่ยซึ่งยูโกะนะครับก็ได้ชวนมิทากะนะครับว่าเออวันเนี้ยเลิกเรียนเนี่ยเราไปล่าปีศาจกันดีกว่านะฉันว่าข้างนอกโรงเรียนเนี่ยต้องมีปีศาจมากแน่ๆเลยแถมในโรงเรียนเนี่ยก็มีพวกนิสัยไม่ดีที่ชอบแกล้งมิทากะด้วยพวกเราเนี่ยไปนอกโรงเรียนแล้วก็ไปล่าปีศาจกันดีกว่าคือหน้าตาเนี่ยวอนตายมากๆนะครับสำหรับยูโกะมิทากะเนี่ยก็ตอบตกลงนะครับว่าโอเคเราไปกันเถอะแล้วเมื่อเลิกเรียนเนี่ยทั้งคู่ก็ไปล่าปีศาจกันนะครับถือดาบถือขวานนะครับผมแล้วก็ไปซื้อขนมกินกันนะครับโดยในวันนี้โยชิดะเนี่ยโดดเรียนนะครับยูโกะเนี่ยบอกว่าสงสัยโยชิดะเนี่ยจะไม่ได้ตั้งใจเข้าแผนกนักล่าปีศาจจริงๆหรอมั้งไม่มาโรงเรียนแบบนี้โดดเรียนแบบนี้ยูโกะกับมิทากะเนี่ยก็เลยต้องอยู่ด้วยกันสองคนนะครับมิทากะได้ถามกับยูโกะนะครับว่าทำไมยูโกะเนี่ยถึงอยากเข้าแผนกล่าปีศาจล่ะยูโกะก็ได้ตอบไปนะครับว่าเพราะว่าการเป็นนักล่าปีศาจเนี่ยเงินดีมากๆขนาดจบแค่ม.ปลายเนี่ยยังได้เงินเดือนสูงเลยแถมพ่อแม่ของยูโกะเนี่ยก็โดนปีศาจฆ่าอีกนะครับผมยูโกะเนี่ยก็เลยมีอารมณ์แบบอยากเป็นผู้ล้างแค้นเพราะว่ามันดูเท่ดียูโกะเนี่ยก็เลยอยากเป็นนักล่าปีศาจเพื่อล้างแค้นให้กับพ่อแม่ตัวเองซึ่งพ่อแม่ของมิทากะก็โดนปีศาจฆ่าไปเหมือนกันนะครับเมื่อมิทากะเนี่ยรู้ว่าพ่อแม่ของยูโกะก็ถูกปีศาจฆ่าเหมือนกันมันก็เลยทำให้มิทากะเนี่ยเข้าใจยูโกะมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ทั้งสองคนเนี้ยยิ่งสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับผมคือแบบคุยกันถูกคอมากๆยูโกะก็ได้ชวนมิทากะนะครับว่าถ้าเกิดเราได้เข้าแผนกล่าปีศาจแล้วเนี่ยพวกเรามาเป็นคู่หูล่าปีศาจกันเถอะมันเท่มากๆเลยอะไรแบบนี้นะครับผมก็ได้คุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วยูโกะเนี่ยก็ได้ขอตัวมิทากะไปเข้าห้องน้ำนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยปวดฉี่เนาะในตอนนั้นเองนะครับระหว่างที่ยูโกะกำลังไปเข้าห้องน้ำนะครับผมปีศาจสงครามของเราเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับแล้วก็ได้บอกกับมิทากะว่าให้ฆ่ายูโกะทิ้งซะเพราะว่าตอนเนี้ยยูโกะเนี่ยสนิทกับมิทากะมากๆแล้วถ้าเกิดว่ามิทากะฆ่ายูโกะแล้วก็เอายูโกะมาเป็นอาวุธเนี่ยครับยูโกะเนี่ยจะกลายเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมากๆคือยูโกะกับมิทากะเนี่ยเพิ่งสนิทกันได้วันเดียวนะครับผมปีศาจสงครามเนี่ยจะให้มิทากะฆ่ายูโกะเอามาทำเป็นอาวุธซะแล้วมิทากะก็ได้ด่าปีศาจสงครามกลับไปเลยนะครับว่าพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยวันๆคิดแต่จะก่อการร้ายทำสงครามนู่นนี่นั่นหัดคิดเรื่องที่มันจริงจังบ้างเซ่ปีศาจสงครามก็เลยได้บอกกับมิทากะไปนะครับว่าเป้าหมายของเธอเนี่ยไม่ใช่หาเพื่อนสักหน่อยฉันให้เธอเนี่ยมาทำสงครามกับฉันนะฉันให้เธอเนี่ยตามหาตัวเชนซอแมน มิทากะเนี่ยก็พยายามแบบจะเปลี่ยนเรื่องคุยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุยเรื่องเนี้ยเดี๋ยวยูโกะได้ตายแน่มิทากะก็เลยได้เปลี่ยนเรื่องคุยนะครับมิทากะเนี่ยบอกว่าเธอเธอเธออยู่นั่นแหละเลิกเรียกฉันว่าเธอได้แล้วฉันเนี่ยมีชื่อนะฉันชื่อว่ามิทากะอาสะเรียกฉันว่าอาสะซะฉันเนี่ยเกลียดคนที่เรียกว่าเธอสุดๆไปเลยอะไรแบบนี้นะครับผมก็พยายามเปลี่ยนเรื่องคุยปีศาจสงครามเนี่ยก็รู้ทันนะครับว่ามิทากะเนี่ยต้องการเปลี่ยนเรื่องคุยแหละปีศาจสงครามก็อ่ะโอเคยังไม่ฆ่าตอนนี้ก็ได้รอให้เธอสองคนเนี่ยสนิทกันมากกว่านี้ค่อยฆ่าทิ้งอาวุธเนี่ยจะได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วปีศาจสงครามเนี่ยก็ได้มีการเถียงมิทากะกลับไปนะครับว่าแล้วที่เธอล่ะทำไมถึงเรียกฉันว่าเธอทำไมถึงไม่เรียกฉันว่าปีศาจสงครามมิทากะเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปว่าก็เพราะว่าปีศาจสงครามเนี่ยมันเรียกยากมันยาวใครจะไปเรียกปีศาจสงครามปีศาจสงครามเนี่ยก็คิดแล้วนะครับว่าเออว่ะมันเรียกยากงั้นเหรอปีศาจสงครามเนี่ยงั้นเอางี้ละกันเธอเนี่ยเรียกฉันว่าโยรุละกันนะโยรุเนี่ยแปลว่ากลางคืนส่วนเธอเนี่ยอาสะแปลว่ากลางวันตกลงนะเธอเรียกฉันว่าโยรุก็แบบเคลียร์กันทะเลาะเถียงกันนะครับผมจะฆ่าไม่ฆ่าสรุปเปลี่ยนเรื่องมาคุยเรื่องชื่อเฉยเลยนะครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ชื่อของปีศาจสงครามในเวอร์ชั่นสั้นๆมานะครับนั่นก็คือโยรุที่แปลว่ากลางคืนนั่นเองนะครับซึ่งปีศาจสงครามหรือว่าเจ๊โยรุเนี่ยก็จะให้อารมณ์เหมือนแบบเป็นแม่มิทากะจริงๆนะทำตัวเหมือนโหดนะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็ยอมมิทากะทุกอย่างนะครับแต่ว่าโยรุเนี่ยได้มีการบอกนะครับว่าที่เธอเนี่ยยอมทำตามมิทากะขอเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการฆ่าเชนซอแมนหรอกนะเธอเนี่ยต้องการให้มิทากะตามล่าเชนซอแมนให้หรอกไม่งั้นเนี่ยเธอไม่ยอมและเมื่อยูโกะเข้าห้องน้ำเสร็จยูโกะก็ได้มาหามิทากะนะครับมิทากะตอนนี้ก็ได้แต่คิดนะครับว่าเรื่องอะไรแบบเยอะแยะเต็มหัวเธอไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตามล่าเชนซอแมนทำสงครามต้องฆ่ายูโกะทิ้งเอามาทำเป็นอาวุธอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเต็มไปหมดมิทากะเนี่ยก็คิดนะครับว่าตอนนี้เธอไม่สนแล้วนะครับเธอเนี่ยสนแค่ว่าเธอเนี่ยอยู่กับยูโกะแล้วก็สนุกแล้วก็มีความสุขดีนะครับเธอเนี่ยไม่เคยรู้สึกสนุกแบบนี้มาก่อนนะครับตอนนี้ยูโกะกับมิทากะเนี่ยก็ได้เดินออกล่าปีศาจกันสองคนนะครับผมคือแบบเดินเตะๆแบบนักเรียนสองคนถือมีดถือขวานเดินล่าปีศาจกันนะครับผมและยูโกะกับมิทากะเนี่ยครับก็ได้มาเจอกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งกำลังปราศัยเรื่องของปีศาจเรื่องของการตายของคนญี่ปุ่นอยู่นะครับก็ได้พูดเปล่าๆนะครับผมยูโกะกับมิทากะเนี่ยก็ได้ไปยืนฟังนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้มีปีศาจตัวหนึ่งนะครับโผล่เข้ามาแล้วก็ฆ่าคนที่กำลังปราศัยกำลังชุมนุมกันอยู่เนี่ยครับตายหมดเลยนะครับผมและปีศาจตัวนั้นที่โผล่เข้ามาก็คือปีศาจค้างคาวนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจำกันได้ปีศาจค้างคาวเนี่ยในภาคแรกเคยปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับผมในตอนที่ขโมยแมวของ พาวเวอร์ ไปนะครับตอนเนี้ยก็เหมือนว่ามันจะกลับมาเกิดใหม่นะครับเพราะว่าในตอนภาคแรกเนี่ยถูกเดนจิฆ่าไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เหมือนเกิดใหม่เนาะกลายเป็นปีศาจค้างคาวนะครับผมซึ่งยูโกะกับมิทากะที่เห็นปีศาจค้างคาวปรากฏตัวออกมาแล้วก็ฆ่าคนไปจำนวนมากเนี่ยครับพวกเธอเนี่ยก็ได้แต่ ยืนเหงื่อตกซิกเลยนะครับผมตอนแรกเนี่ยคือจะมาล่าปีศาจกันแต่ว่าพอเจอปีศาจเข้าจริงๆเนี่ยกลับทำอะไรไม่ถูกนะครับผมยืนตัวแข็งเลยนะและในตอนนั้นเองนะครับผมระหว่างที่ปีศาจค้างคาวเนี่ยมันกำลังกินคนอยู่นะครับปีศาจสงครามหรือว่าเจโยรุเนี่ยก็ได้โผล่มาหามิทากะนะครับแล้วก็ได้บอกข่าวร้ายสองข้อให้กับมิทากะทราบนะครับข้อแรกก็คือในตอนนี้มิทากะกับยูโกะไม่สามารถเอาชนะปีศาจค้างคาวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนข่าวร้ายข้อที่สองเนี่ยครับก็คือเมื่อมิทากะเนี่ยอยู่ในโหมดที่หวาดกลัวสุดๆทำตัวไม่ถูกนะครับปีศาจสงครามเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามายึดร่างมิทากะได้นั่นเองนะครับผมคือเท่ากับในตอนนี้มิทากะกับยูโกะเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากนะครับผมเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยปีศาจสงครามก็เข้ามาช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่ามิทากะเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะที่หวาดกลัวแบบสุดๆนะครับเหงื่อเนี่ยตกเต็มหน้าเลยนะปีศาจสงครามเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาสิงร่างมิทากะในตอนที่มิทากะหวาดกลัวสุดๆแบบนี้ได้นั่นเองนะครับปีศาจสงครามเนี่ยก็เลยได้แนะนำมิทากะนะครับว่าให้หันหลังไปช้าๆแล้วก็ค่อยๆเดินหนีไปนะครับผมแต่ว่ามิทากะกับยูโกะเนี่ยก็ได้หันฟับนะครับผมเสียงดังมากแล้วก็รีบวิ่งเลยนะครับผมปีศาจสงครามเนี่ยถึงกับด่าไปเลยนะครับบอกว่าเออฉันบอกให้พวกเธอเนี่ยหันไปช้าๆแล้วก็ค่อยๆเดินไงในตอนนี้มันก็เลยทำให้ปีศาจค้างคาวเนี่ยครับหันเหความสนใจมาที่มิทากะกับยูโกะนะครับมิทากะกับยูโกะเนี่ยก็ได้วิ่งหนีหน้าตั้งเลยครับผมคือแบบหน้าของมิทากะกับยูโกะเนี่ยมีมากนะครับแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับ Chainsaw Man ภาคที่สองตอนที่สี่หรือว่าตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าใครจะมาช่วยมิทากะกับยูโกะซึ่งส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเชนซอแมนไม่มาช่วยก็ต้องเป็นโยชิดะนะครับผมแต่ผมว่าโยชิดะเนี่ยน่าจะมีโอกาสปรากฏตัวออกมามากกว่านะครับเพราะว่าเชนซอแมนเนี่ยเหมือนมันจะกลายเป็นตัวละครลับแล้วนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้เห็นกันง่ายๆเนาะก็ต้องมารอดูกันในตอนหน้านะครับผมว่าโยชิดะหรือเชนซอแมนจะโผล่เข้ามาช่วยมิทากะกับยูโกะนะครับผมแต่ที่ฮาคือมิทากะกับยูโกะเนี่ยต้องการจะมาล่าปีศาจใช่ไหมแต่พอเจอปีศาจเนี่ยกลับวิ่งหนีหน้าตั้งทำอะไรกันไม่ถูกเลยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ